สุดมีระเบิดดังขึ้น
ฮะเสียงระเบิดดังทางไหน
สงสัยมีหกมัด ไม่ใช่ห้ามัด
โอ้ พี่
ฮะ
ลืมลืมพ่นสีอยู่นี่หัวหน้า ใช่ละสี
สงสัยมีห้ามัดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืมไม่มีหรอก
หกมัดเหรอหกมัดเหรอ
มัดสองมัด
บ่าวไทโซ่สวัสดีครับ
มัดสองมัดนี่ละ
รอครับรอคุณนะคุณใดรู้ว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับเอฟ
เยอะจิตยะ
ซี มีมีระเบิดมาลงครับผม
ล่าสุด
เจ้าก็เว้าไปหลายที
ไม่ห้ามัดกับหกมัดนี่แหละ
ฮะ พาพาปิดอันนั้นเจ้าบ่นะ
เออ อันนี้ตั้มเลย จะเรานั่งมาอยู่นี่
เบิ่งเราพาปิดอันนั้นเรายังเทเลยได้เรา
อ๋อให้มาใส่เลยแหละ
เข้าก็เสือเลยเนาะ
เออ
ได้สีแดงบ่เจ้า
ตัวได้ต่ำ
นี่มือตกลง มันน่าเจ้าเลยเนาะเจ้าหน้าเลย
ตัวนั้นไม่ได้ล็อกหัวมัน
ไอ้ไม่เราเจ้าเออไอ้เราไม่ดู
ที่บ้า
เอายืนไม่เห็นผม เพราะว่าหัวมันดี
พะเยาอ่ะ
ไม่
เซ่
ไอ้ก็ตกว่าเฮ้ยที่รถไฟรถเนี่ยไอ้ก็ตกละ
นี่ดิ ไอ้
ไอ้ของมิ
ไอ้ชะนี
ไอ้ของมิ
บัวถึงอยู่นะ
ออกมา
ตัวสั้นนี่
ไอ้ของนี้
ไอ้ไอ้
บายของมิ
แบกไอ้มาเบิ่งเยอะแบบไอ้
ของไอ้
นี่จ้า
สวัสดีครับผม
ครับ
นี่นะ
ตอนนี้นะฮะเราก็จะยิงไม้ฝา ช่องที่เหลือตรงนี้กำลังร่วมพอดีเลยนะครับครับ
อ่ะ
ถ่ายคลิปซอสเบาๆ
มาใส่ ตรงนี้
เบิ่งวิเบิ่งวิดีโอเจ้าของ
เบิ่งวิดีโอเจ้าของ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก เพลงมันเพราะนะ
มันกินใจวะ
ใช่ ฟังแล้วน้ำตาไหลคิดถึงเมีย
สี่ครับเราเที่ยงกัน
คิดถึงเมียล่าสุด
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โกโกไลน้ำตาไหล
โกโกไลเผย
คิดถึง
อะไร
น้องปอน
อืม
ใช่ คิดถึงหนองโพ
น้ำตาไหลเลยบอก
เอ็ดมินครับ
อืม น้ำตาไหลเลยนะโกโกไลหันได้
เดี๋ยวเราจะติดไม้ฝาเนาะ ที่เหลืออยู่สองแผ่นตรงนี้นะครับทุกท่าน
โกโกไลน้ำตาไหล
ไม่น่าเลยเมียต่อย ไม่น่าไปถอนมันเลย
มามา พี่ผู้ เอาที่ซอยพ่อเนี่ยตรงนี้
กล้องน่าจะออกไปข้างนอกก็ได้ร้อนมากข้างนอกกลัวเครื่องจะน็อก
เดี๋ยว เอา
อาชีพว่า
อะไรครับ
นู่นนู่น
เอา
อาชีพใช่ไหม
เอา
พอดีอ่ะ
ไปดูเลยดูนะ
แม่เดี๋ยวตัว
ไปเลยนะ
ยาแหละ
ย้ายไปฝั่งนู้นได้ไหม
ตามกว่าขยันมันเนาะ
เอาละเลยแล้วเราก็ขึ้นนะ
มันบ่งามหมดอ่ะ
ตามไปเลย
เออเอาไปเอาไป
ฮัลโหล
ฮะ
ได้
นี่เหรอ
เอออยู่
สวัสดีครับผม หลังจากที่
มันเรื่องความมันนั่งเลย
กินข้าวเสร็จนะครับ
ไอ้ตา
ไม่หรอก
เออ มีมีมีพามัดลง
อ่ะ
เออตัดเลย
ไอ้มหา ไม่ถ่ายกันโชว์นะ
ไปเลยไปเลย
เอ เอ
ว่าอยู่ผมลืมเอาอะไรมา สบาย ปิดในลาซาด้าลืมเอามา
แล้วก็
เดี๋ยวจับบันไดให้พี่บ่าวก่อน เดี๋ยวพี่บ่าวจะ
เอาเสร็จเลย
ล้ม
เดี๋ยว
ครับ
ปวดแขน
มือคู่กันเลย
ข้างเดียวข้างซ้ายข้างซ้าย
เดี๋ยวจะแผ่นหัวหน้านี่สองแผ่นหมด
เออประมาณสองแผ่น
ขอโทษ
ดูทีมงานเราทำงานกัน
หามัด
เดี๋ยวรอพี่ตัดก่อนนะครับพี่ ตัดประมาณสองแผ่น
โดยทีมฮามัดถล่ม
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงพระร้องนะแต่มัน
เออถือว่าฮามัดนั่นน่ะ
จากกล้อง
ฮามัด
พี่เราตั้งได้จังหวะพอดีเลย
นี่ได้ยังไงไปหมด
คุณจะไปตรงนั้น
เนี่ยตอนนี้เราจะตัด
เอานะ
ฮามัด
เดี๋ยวเสียงดังนิดนึงนะ
ยังคะ
ได้ไหมครับ
ฮามัด
ถามว่า
พี่เจ้าเบิ้งดูเดี๋ยวจับเบิ้งดูว่าเอาลงเลยกะเอาขึ้นตัวใดมันสีดีกว่ากัน
เดี๋ยวผมจับบันไดให้
เอาลอย
ข้างนี้ให้
ไม่เป็นเป็นดูเพชรบนได้ป่ะเราว่างก่อน
เออนั่นแหละ
บันไดดีขึ้นเนาะ
ใช่
ผู้ใครซ่อม
แบบนี้ป่ะ
เออนี่เออได้แล้วเพราะว่าเพชรบนก็ชนพอดีอ่ะสวยเลยเอาเลย
นั่นแหละ
ชนพอดี
เออบังแล้วเออ
ย่อสวย
เยอะ
สวย
นี้เนาะ
เจอเจอเจอ
ตัวไหนสูงต่ำ
เดี๋ยวผมไปเอา
ดำน้ำดำน้ำดำน้ำจาก
นี่ไหมระดับน้ำ
ไม่ได้เอาตามหน้าต่าง
เดี๋ยวผมไปเอาน็อตไหมคุณมีแล้วบอก
เอาดำน้ำเลย
ครับพี่
ฮะ
ไม่ได้เอาตามหน้าต่างบ่
เอาดำน้ำดีกว่าเอาหน้าต่างได้
ตามได้อยู่
ยิงเลย
เอาเลยเดี๋ยวผมถือให้บันได
ระดับน้ำอ่ะ ตามหน้าต่างจมเลย
เออตามตามตามดำน้ำได้แล้วเออตามเลย
เอานะ
อืม
ฮ่าฮ่านะ
เอาโกอะไรทางโน้นยิงเลย
เดี๋ยวหามัดมานะหามัดมานะ
ฮะ
สว่างไหม
มันแรงดี
สวย
สุดยอด
ยอดเลยถูกเลย
อยากอยากได้เก็บเสียงก่อนเดี๋ยวผมลองไปฟัง
ผมว่าคน
ผมก็ไร้ฝีมือมาก
นี่มีบรรยากาศถ่ายภาพอ่ะมีให้เราหน่อยให้ ได้วิว
เฮ็ดไปเนาะเจ้าเนาะ
นี่เดี๋ยวดูให้ เอฟ ซี ดูเขาชื่นชื่นใจมีเขียวไง
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เหรอ
นี่เอฟ
มีใบไม้ด้วย
ซี เออ
โอ้เสียงดีเนาะ
เออเสียงแบบนี้แหละดี
เออดีเหรอ
เออเสียงอะไร
หืม
มันไม่ทะลุเข้าไปข้างในหรอไม้
มีจิตประทะช่อง
นั่นมีสว่านอีกตัวอยู่นะ อ่ะนอนนิ่งๆอยู่นะ
เพราะว่า อย่ามาว่าให้นะ
โอเคเอา
ผมปล่อยนะ
เดี๋ยวผมจะลองหมุนลองดู
อุ้ยรถไฟชนกัน
โอ้
อ๋อหัวตัวช่างกะซี่หัวตัวจริง
ครับครับ
กันไหนช่างกะซี่ไหน
สวยสวยสวย
เดี๋ยวกลัวตกพี่เอกเอาตรงนี้เลย ไม่มีกลัว
เรากลัวคนอยู่ข้างล่างเรากลัวหรอก กลัวคนอยู่ข้างล่างกลัวอะไรล่ะ
เติ้ลให้ตัวตัวหัวเจ้า
ผมขอลูกปืนหน่อย
ลูกลูกพี่เอากล้องนั่นให้แน่ฮะ
ไหน
พี่เจฮะ
ส่งเนาะ ใช่หรือเปล่า
นี่วะ
เห็นไหม
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวน็อต
เห็นแวบๆอยู่นะ
อาจีไป เด็กมันไง
นี่ไงขนม นู่นด้วย
ตัว
อ่ะ
ผมจับไว้ให้อยู่
โอเคนะผมคลิปนี้ก็
อ่ะย้ายก่อน
ทางกระสุน
น่าจะไม่ถึงตรงนู้น
จบคลิปแล้วนะ
เอาไว้นี้ก่อนครับผมรอครับสวัสดีครับ
มันมีแรงไหมเนี่ย